เรื่องย่อละคร นับแปด โปรดถูกทำร้ายอาการสาหัสมาก ธิดาจึงรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล พอถึงวันขึ้นชกนัดสุดท้าย หลินและธัญได้แถลงกับสื่อว่า แท้จริงแล้วคนที่ไล่ยิงธัญเกือบตาย คือฟ้าโปรดกระทิงทองยิม ส่วนเว็บพนันถูกตำรวจบุกจับราบคาบ โปรดโดนซัดทอดว่าเป็นเจ้าของเว็บ จึงเป็นกระแสให้สื่อติดตามข่าววงการมวยกันวุ่น ทำให้ปราบรีบชิงให้สัมภาษณ์สื่อ ขอโทษที่เลี้ยงลูกไม่ดี โยนความผิดทั้งหมดมาที่โปรดเต็มๆ โปรดเสียใจที่ต้องกลายเป็นแพะด้วยน้ำมือพ่อตนเอง จึงจะออกไปเคลียร์ใจกับปราบให้รู้เรื่อง แต่ธิดาห้ามไว้ เพราะยังไม่หายดี โปรดยอมแลกด้วยการบอกที่ซ่อนตัวครูศักดิ์ ธิดาจึงจำยอมต้องปล่อยให้โปรดไป เพื่อให้ได้ข้อมูลไปบอกธัญกับหลิน เพื่อหาทางช่วยครูศักดิ์ และไปจัดการกับต้นตอของเว็บพนัน ที่สร้างความดำมืดให้กับวงการมวยอย่างปราบให้หมดสิ้นไปเสียที ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ